นอกเหนือจากนี้ค่ะรองนายกสมศักดิ์ก็เหมือนกันค่ะก็ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกระบี่นะคะไปติดตามการพัฒนาโครงข่ายน้ำนะซึ่งรองนายกสมศักดิ์ค่ะก็ได้ลงพื้นที่ไปภาคใต้ฝั่งอันดามันนะแรงพัฒนาโครงข่ายน้ำเชื่อมโยงภาคีพัฒนารองรับความต้องการด้านน้ำเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประธานคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.ค่ะก็ได้ลงพื้นที่ที่ชุมชนโตบาลิวอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เพื่อพบปะแล้วก็รับฟังปัญหาของชาวเลในพื้นที่ก่อนเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่1ปี2567ที่จังหวัดระนองนะคะโดยดร.สุรศรีกิตติมณฑลเลขาธิการสทนช.ก็ได้บอกว่าในปี2561ถึงพ.ศ. 2565สทนช.ค่ะก็ได้บูรณาการรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนแผนงานและการโครงการด้านทรัพยากรน้ำในพื้นที่จำนวน807โครงการความจุ 8.12 ล้านบาทลูกบาศก์เมตรนะคะแล้วก็พื้นที่รับประโยชน์เนี่ย 64,000 รายนะประชาชนได้รับประโยชน์ 102,130 ครัวเรือนแล้วก็เขื่อนป้องกันตลิ่งระยะทาง 43,100 เมตรไม่ว่าจะเป็นในส่วนโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบบำบัดน้ำเสียระบบท่อรวบรวมน้ำเสียจังหวัดกระบี่โครงการคลองผันน้ำพร้อมอาคารประกอบและก็โครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังจังหวัดตรังระบบระบายน้ำลักพื้นที่ชุมชนทุ่งสูงระยะที่1จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านปักมาไลและก็ก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งคลองละงูจังหวัดสตูลเป็นต้นค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีแผนงานโครงการด้านทรัพยากรน้ำภายใต้แผนงานบูรณาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำงบประมาณปี 2566 อีก57โครงการค่ะสำหรับกลุ่มจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฐานทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีศักยภาพสูงในการพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวระดับโลกนะคะดังนั้นเพื่อรองรับความต้องการใช้น้ำจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นก็จำเป็นต้องมีการศึกษาปริมาณความต้องการใช้น้ำอย่างรอบคอบมีการวางแผนการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบทางการปรับปรุงคุณภาพน้ำการเพิ่มศักยภาพแหล่งน้ำดิบแล้วก็โครงข่ายด้านน้ำเพื่อจะเชื่อมโยงเป้าหมายด้านการพัฒนาในด้านต่างๆนะคะให้ครอบคลุมแผนพัฒนาจังหวัดอันจะรองรับความต้องการการใช้น้ำในอนาคตอย่างยั่งยืนด้วยนั่นเองค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีพด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการศึกษาเรื่องของปริมาณการใช้น้ำเพื่อจะให้เพียงพอต่อการอุปโภคแล้วก็บริโภคนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ โอเค อืม